อันนี้ครับ สวนอาวงึดมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายชายเพิ่น อ้ายชายเพิ่นว่าไอ้ตรวจโควิดแล้วมี 2 ขีดว่าซั่น เนี่ย โอ้ ก็ธรรมดาเนาะ ผู้ใดก็ติดได้ ผมก็ติดมาแล้วล่ะ ติดมาตั้งแต่วันที่ 20 มีนา ตอนนี้ก็ตรวจบ่พ้อแล้ว ตรวจบ่พ้อตั้งแต่วันที่ 24
อันนี้สมุนไพร ต้องดื่มทุกวันนะครับ
มื้อนี้ก็ครบกักตัว วันที่ 30 มีนา
ครับ
ก็ครบกักตัวแล้ว
มีสมุนไพร มีหยัง
เนี่ย ตอนนี้ก็รักษาด้วยสมุนไพรทั้งหมด
ครับ สมุนไพรครับ สมุนไพร
อ๋อ ข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้ มีขิง
จักมื้อละอ้าย
มื้อนี้มื้อที่สาม
มื้อที่สาม มื้ออื่นก็เซาดอก เพราะว่าผมก็ 4 มื้อ
ที่สาม ก็ดีขึ้นอยู่ เนาะ ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้น เพราะว่ามันสิมีมื้อพีคสุดๆ มื้อหนึ่ง นั่นแหละ หลังจากมื้อนั้นก็สิค่อยๆ อ่อนลงมาดอก อันนี้คือประสบการณ์จากผู้ติดโควิดจริงๆ
แต่ว่าผักหวานบ่มีผู้ใดเฮ็ดกิน
รออยู่ เก็บมาตั้งมื้อแรกเนี่ย
เก็บมาตั้งมื้อแรก ผู้ใดบ่ผู้ใดกิน
นี่คือว่ามื้อแรกนี่บ่ทันได้แสดงอาการเด้นี่ ยังไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้อยู่เด้นี่
นี่แหละ ก็เรียกว่า
ตกค่ำๆ มาบัดนี้ บ่ายๆ ค่อยมา สิค่ำๆ เนี่ย เอาแล้ว
ดูแลรักษากันไปตามสภาพ แต่ว่าผักหวานเนี่ย สามมื้อแล้วบ่ได้กินนะ
แต่ฮ้อนได้
โอ้ย เสียดายผักหวานเนี่ย เนี่ย
เอาแม่ เดี๋ยวลวกกินหมด
เสียไปกินอยู่
นี่อาการเริ่มแรกเนาะ อย่างผมเนาะ
เนี่ย
ไอ้ใส่แมสเข้าไปนี่ ลมหายใจมันสิฮ้อนเนี่ย
เนี่ย
ไอ้ก่อนที่ตรวจเห็นนะ ลมหายใจสิฮ้อน ฮ้อน เอ๊ะ มันคือฮ้อนจังซี่ มื้อต่อมาตรวจเจอ เจอ โอ้ จิตตกพอสมควร
มื้อนี้พี่แดงมาครบสามมื้อแล้ว มื้ออื่นก็สิได้สวงหญ้าเต็มสวน บ่ทันได้เกี่ยว บ่ได้ตัด
บ่ตัดอยู่
สิได้ตัดอยู่ เอา
ตัด
อันมื้อนี้เป็นการมาเยี่ยมยามถามข่าวกับพี่แดง กองแดงนะว่า อยากให้กองแดงเนี่ย เอาลุกขึ้นมาสู้ต่อ แล้วก็พรุ่งนี้หญ้าเจ้าเนี่ยบ่ทันหมด ไปตัดซะก่อน ครับ
มื้อเช้าว่าสิตัดเอาเด้ มื้อเช้าเนี่ย
เอา ให้ร่างกายแข็งแรง
เลย
อยากให้เป็นประมาณนั้นล่ะ